ทุกคน ได้โคตรไล่เลยเด้อ นี่อันนี้มันใส่น้ำเลยทุกคนเนาะ เห็นบ่ ใส่น้ำเลย มันก็เลยหนัก ถึกมาอีกแล้วทุกคนเนาะว้าโคตรไล่อยู่นี่เมื่อกี้ ยกขึ้นดูจับตัว นี่ทุกคน หาตัว โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ <laughs> เมื่อกี้มันอยู่นี่ป๊าดเลยแม้มันเห็นโมมันทึกอยู่นี่ทุกคนแล้วมันก็ยึดอยู่นี่เหมือนกันเมื่อกี้นะ โอ้นี่มันเข้านี่นี่เมื่อกี้นี่สี่ห้าตัวเขานี่ตัวบักใหญ่อืม
บ่มันมี
เฮาบ่ได้เอาหยังมาเต็งมัน สบายดีทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Enjoy My Life เห็นบอกทุกคนทางหลังไหม เนาะ
เป็นของหนัก
วันนี้ก็มากับเพื่อนมา จับปลานิลทุกคนเนาะอุ้ยปลาโคตรไล่เลยทุกคนเนาะมันเป็นของเมืองแบบอ่าสำหรับประธานแบบอันเป็นของเมืองที่เขาเอานำเข้านาทุกคนเนาะนี่
Okay.
อ่านาโคตรงามเลยทุกคนเนาะออนซอนทีวี นี่ ทุกคนนี่
เลยอันนี้เป็นคนละ
เห็นบ่ เห็นบ่มื้อนี้โคตร แดดทุกคนเนาะลงน้องพอดีเหมาะทุกคน
Okay.
โคตรเหมาะเลยทุกคนโอ้ยลมพัดเย็นดีเนาะ เป็นห้องเมืองแบบโคตรสะอาดเลยทุกคนเนาะนี่ มื้อนี้มานำปอฟองมาฟองสบายดีกล้องก่อนดู สวัสดี
สบายดี
<laughs> เนาะทุกคน เนาะ
จำมันเลย
เขาเอาอัน มองมาทุกคนเอามองมาส่องส่องเอาแต่ว่า นี่มันเป็นของเมืองที่มันน้อยแมันบ่
ปลาโคตรหลายเลย
ฟอง ปลาโคตรลายแล้วปลานิลโคตรลายเลย ปลานิลแบบ มันมามันมาจากจากซาเกาะ ฟอง
จากหน้าแบบว่าเขาปล่อยปล่อยใส่หน้ากัน
จากหน้าเนาะ เออเขาปล่อยใส่หน้าแล้วมันออกจากหน้าแล้วมันอยู่ของเมืองทุกคนเนาะ
แบบ
ถ้าเอาได้ก็เอาได้เนาะคนเวียดแต่เขาเอา เครื่องมือที่ทันสมัยทุกคนก็คือมอซอดมาดูดมาซอดเอา เลยทุกคนเนาะแต่ว่าเขาเนี่ย
ปาดนี่นะ ขึ้นมือขึ้นมือมาครับ
หากินแบบธรรมชาติธรรมชาติทุกคนเนาะจะเอามองเอาเบ็ดมาใส่เอาทุกคนเนาะแต่ว่ามื้อนี้บอลฟองกับอ่าเบานึกจะมา
ได้จะเอาเอง
ตัดมองทุกคนเนาะตัดเพราะว่ามันมองเขามันยาวเลยทุกคนเนาะมันยาวเนาะ ตัดจากสองสองอันเนาะแล้วก็
เออพี่น้องเบิ่งปลาเนี่ย
มาอัดมาอัดทุกคนเนาะตัวปลาปลาคลายทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ นี่เห็นแล้วนี่โบแมน นั่นเลยมันเป็นของเมืองแท้ๆทุกคนมึง เนาะนี่เห็นบ่เป็นของเมืองเป็นของเมืองไปไปปู้เนาะแต่ว่าปลานี่โคตรลายทุกคนเนาะนี่ อ่าเขาเข้าคนเวียดก็ อ่าฉีดยาอยู่พุ่นเนาะนี่ เห็นบ่คันแม่น เขาเลี้ยงแท้เขาเข้ามาเบิ่งเฮาแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น ปลาแบบ
เอาไปกิน
เขาเขาบ่กินเนาะทุกคนเนาะมัน
Okay.
เขาเลี้ยงอยู่นองบักหลายแล้วทุกคนเนาะนี่มันเป็นนองแบบ เป็นของเมืองซื่อๆทุกคนเนาะปลามาอาศัยอยู่ทุกคน
แบบว่าฮอต
โอ้
ฮอตเวลามาแล้วเขาละปล่อยนะ
โคตรลายทุกคนเนาะ คันมาการตอนกลางคืนเนี่ยโคตรลายทุกคนเนาะ โอเค บ่เว้าลายใหญ่ห้างทุกคนเนาะจัดการเลยเดี๋ยวอ่าเบานึกกับเบาฟองจะตัด
บ่บ่ฟองใจหอนละ
อ่ามอง บ่ฟองฮ้อนแห้งเนาะอยากลงน้ำนะทุกคนเนาะ น้ำในโคตรเย็นเลยทุกคนโอเค let's go ฮีทุกคนเนาะให้จะเห็นสองสัตว์ทุกคนเนาะเอาลงเลยทุกคนเนาะเขาจะตัดมองเพราะว่ามองเขามันจะยาวทุกคนเนาะมันยาวเขาก็เลยตัดเนาะโอ้ฟองมันรุดแล้วมันบอกคือว่ามันอันนั้นเบิ่ง นายพรานฟองสิจัดการผู้เดียวเลยบัดนี้ บ่ดึกเป็นตะกล้อง จับปลานินปลานินโคตรหลายทุกคนเนาะบอกว่าจะเป็นปลานินปลาใน ปลาคอ ไง ปลาดุกฝุ่น ปลาอันมันยังเกาะ ปลาปลาข้าวบ่ปลาข้าวนะ
ปลากระซัง เนาะ
แล้วเขาจะมามาไล่วะ โคตรใหญ่เลย
ตัดอันนี้ตึงตัดอันนี้ตึง ตัดตัดอันนี้ตึง ตัดนี้ตัดนี้
ปลานินโคตรใหญ่เลยทุกคนเนาะ มันจะเอาเต็มคู่เลยทุกคนเนาะมันนึกเอาคู่มาเมื่อกี้ เมื่อกี้บดึกจกเอาอยู่พุ่นใดปลาเดือด ปลาคอน้อยทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตัดมองอีก คุณ ตัดมอง เอาเอาเอามาตัดอยู่นี่ก่อนไหมมันง่ายเลย
ตัดนี่เนี่ยป้ามันขึ้น
โบเออเอาเอาแกะ แกะเครื่องนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะตัดมองก่อนทุกคน ทุกคนเห็นปลานินบ่ทุกคนเห็นบ่ ปลานินปลานินทุกคนเห็นบ่เห็นบ่ตัวไหน เห็นบ่ เห็นบ่ทุกคน เห็นบ่ปลาเห็นบ่ปลาเห็นบ่ปลา มันคนมัวเลยทุกคนเนาะมันอยู่เพราะว่ามันอยู่บนมืดทุกคนเนาะ แบบอยู่อยู่ในในพื้นพื้นน้ำมันจะเป็นอ่าแบบขี้ต้มแบบดำๆทุกคนเนาะเวลาอ่าบางซูมเบิ้งแล้วมันจะบ่แจ้งทุกคนเนาะ โอเค <laughs> อยู่เทิงนั้นก็ทึกเต็มแล้วทุกคน <laughs> เห็นบ่เห็นบ่ทุกคน <laughs> อยู่นี่ก็ทึกเต็มแล้วเห็นบ่ <laughs> ปลาดินตัวบักใหญ่ ทึกนี่เหรอ เดี๋ยวมาเบิ่งนี่เนาะ ไล่เลยไล่เลย เออทึกได้แล้วทึกได้ ฮะ เห็นเห็นอยู่นี่แหละ นี่นี่นี่มันอยู่บนมืดนี่มันอยู่บนมืดนี่ บนกองอัน ผักบงทุกคนเนาะนี่ผักบง มันอยู่กองผักบงกันนะเต็มเลย อยู่หน้านี่ก็มีทุกคนเนาะ ปลานิลเต็มหน้านี่นะ ตัวนั้นก็ทึกดินๆอยู่หุ่นแล้วทุกคน เห็นบ่ <laughs> ถึกบักอะไร ฟองไล่มาเต้เนื้อหุ่นทุกคน คนเลิกเลย เลิกขี้ต้มดิ มา
แม่นเลยกู
<laughs> ปลาคอได้ปลาคอใหญ่เลยปลาคอใหญ่เลยปลาคอใหญ่เลยเห็นแต่ลูกมันเมื่อกี้ฟอง
ลงวันนี้มันไปแล้ว
<laughs> ไล่มาไล่มาโคตรไกลเลยทุกคนเลยนะผมนึกแค่ซุ่มให้เห็นหน้าบ่าวฟองซื่อๆหน่อยมาโคตรไกลเลยไล่แบบตึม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 มาเลยนะ
เห็นป้าไปบ่
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ทางเท่งไหม
อืม
เห็นป้าลงไปบ่
ฮะ
เห็นตัวป้าลงไปบ่
เฮาลงเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้วลงเฮาลงนี่เด้อ
ลงไหม
มาแล้ว
โอ้มันขึ้นตรงนี้
คือนั้นว่ามันยานมันยานเต็มเลยโอ้มานี่มันเลิกมันเลิกมันเลิกมันกลับคืนมันกลับคืนไล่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 โอ้มันกลับคืนฟองมันกลับคืนโอ้ถึกเต็มเลยยกคืนดูยกคืนดูยกเลยยกเลย
โอ้แม่ เต็มเลย ได้สามตัวครับ
นี่เลยนี่เลยถึงนี่เลยโอ้มัน
โอ้
มันไปได้เนาะ
กลับคืนกลับคืน
มันกลับคืนอยู่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
นี่นี่สี่ตัว
อืมเห็นด้วยนะ
กดเอาเลย
เกียร์อยู่นี่นะ กดอะไรนะ
กวาดนี่
กดเอาก่อนนะมา
โอ้
เอานั่น
บ่บ่พูดบ่พูดเดี๋ยวกวักจะปลดเราตัวปาน
กดปลาไหมนี่ปลา
โอ้กลับคืนเม็ด
โน่อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่กลับคืนหมดดู
โคตรลายเลย มันกลับคืนยังไงนี่
อืม
จุบปรึ๊ดจุบจุบปรึ๊ดจุบขึ้นมาเลยเราลืมเบอร์มันถืออันนี้นะมันถืองอแล้วมันเห็นแล้วมันกลับคืนไหม
โอ้โหตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งคือว่าที่เป็นเทลนะเมื่อกี้นะ
อ๋อเมื่อกี้ถือโคตรลายเลยมันออกไรกลับคืน
พี่เทิงก็ถึกเลย
มันเห็นมันเห็นจุนตัวหนึ่งถือแล้วมันจะยาก
เออมันยานกลับคืนเลยเมื่อกี้นะ
คืนเลย
ตามตาฟังเลยโอ้จากเก้าโลเลยมื่อนี้ทุกคนปลานิลกระเทินเนาะตัวใหญ่แล้วมันยานทุกคนเนาะถึกตัวน้อยแล้วมันก็ลอยไปเทิงหุ่นเนาะกลับคืนแกได้จักตัวหรอสองสามตัวเจ็ดตัวเลยทุกคนเนาะอยู่ทางนี้เนาะเจ็ดตัวคนถึกนี่ยังสามตัวบ่สามตัวเนาะอยู่นี่อยู่นี่ถึกเจ็ดตัวพุ่นทุกคนเจ็ดตัวอ้าวเห็นเดี๋ยวได้กินว่าฟอง
ก่อน
ลาบ
เฮ็ดลาบเนาะ
ลาบแกง
เฮาซื้อเฮาซื้อถ่านไปปิ้งเนาะ
อืมสิทานไปปิ้งทุกคนปิ้งกินโคตรคักเลยเนาะ ปลาธรรมชาติ <laughs> ปลาธรรมชาติอันนี้ เนาะ นี่เป็นของเมือง ของเมืองโคตรไกลเลยทุกคนพูดเนาะ เห็นบ่ มานี่มานี่มานี่โอ้
โอ้ยโอ้ยเจอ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 โอ้ย
เฉยเลย โอ้โอ้โอ้ตกแล้วทุกคน
จับไป
ตกตกตก ฟอง เบียนตุบ ปุ๊บ
เออเติมให้มันทึกหรือจัก
เห็นบ่ ถึกแล้วถึกแล้วอยู่ตาก็ได้นะ คือบ่เห็นติงเด้อ คือบ่เห็นมองติงเด้อ <coughs> นี่ทุกคนเนาะ ของเมืองเราไปพูดแล้วก็ จะมีครัวอยู่พุ่นทุกคนเนาะ เฮ็ดครัวหนทางใหญ่ เนาะ ของเมืองนี่จะเข้า เข้าไปในครัวพุ่น ซอดทางนั้นพุ่นเนาะ <coughs> โอ้เมื่อกี้น้ำใสอยู่ทีนี้น้ำข้นหมดแล้วเพราะว่า บ่าวฟองได้ลงเนาะบ่าวฟองกับลึกได้ลง ไล่ตัวปลามาห้าโมงนี่ทุกคนเนาะ เมื่อกี้ปลาโคตรลายทุกคนเลย ปลาโคตรลายเลยแต่ว่ามันตำใส่แล้วมันยานแล้วมันก็ ลอยนี่ นี่ <coughs> ให้จะไล่คืนเนาะ นี่มองที่เรือ เป็นมันมองเขายาวพอทุกคนเนาะก็เลยตัดตัดใส่เป็นจุดเป็นจุดเนาะ นี่ ตอนนี้บ่าวฟองกำลังแกอยู่แกอยู่คนเดียวเลย
นี่
บ่นึกบ่ช่วยเลย
นี่โคตรแก่เลย
เดี๋ยวจะให้อะไรจังเลย นี่แกโคตรยากเลยทุกคนเพราะว่ามันถึก ประมาณสองสามสี่ห้านาทีเอามาทันเอามันก็ ปิดปิดฟืดตัวอย่างนั้นแหละทุกคน ถึกมาอีกแล้วทุกคนเนาะว้าโคตรลายอยู่นี่เมื่อกี้ ยกขึ้นดูจับตัว นี่ทุกคน
ว้าว
ห้าตัว โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ <laughs> เมื่อกี้มันอยู่นี่ป้าดเลยแม้มันเห็นโมมันทึกอยู่นี่ทุกคนแล้วมันก็ยุดอยู่นี่เหมือนกันเมื่อกี้นะ
จุจุหันนะ
โอ้นี่มันเข้านี่นี่เมื่อกี้นี่สี่ห้าหกตัวเขานี่ตัวบักใหญ่
นี่
อืม
ว่ามันนี่
เขาไม่ได้เอายังมาเต็งมันเด้
นี่มันก็
เนาะ
คอน
เอายังมาเต็งมันน่าจะนั่นอยู่ ว้าวมันนี่โคตรมากเลยทุกคน กินบ่หมดเลยมันนี่นะ ว้าวฟองเบิ่งดูลีนฟองการบ่ เดี๋ยวมาดูจะเอาคุกก่อนทุกคน เต็มคุแล้วทุกคน นี่ทางนี้กระทึกพาถูตัวบักใหญ่ ทึกอยู่นี่เออ อ๋อจะได้ก่อนจะได้ก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆ ปลาเต็มคุแล้วทุกคน <laughs> เฮ้ยอ๋อ บ่ ได้สองโลแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมัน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  เดี๋ยวไปแกะสวยบาฟองก่อน ฮึบ ไล่แต่เนื้อเออแต่ลุ่มพุ่นทุกคน แต่ตาพุ่นเบิ้ง ทึกจักพันโตนี่
คนในลายเลย ลายดู
ทึกบ่ทึกบ่
อู้คนลายเลย
คุณชุดเบิ้งดู โซดู <laughs> จักโต เออทางนี้เด้ทางนี้เด้ โอ้ตัวใหญ่หมดเนาะ อ้าดูทางนั้นเด้ อ่าเบาฟองกับเบานึกได้เฮ็ดสองสามชั้นทุกคนเนาะสองชั้นนั่นบ่เออสามชั้นคนเลยเห็นบ่ทุกคน ยกขึ้นดู ป้ามันพันมองคดนั่นแหละทุกคนเห็นบ่ มันนี่โคตรมากนะทุกคนเนาะเอาเป็นซาวโลทุกคนว่าซั่น <laughs> เมื่อกี้ว่าเอา ห้าโล นี่ทุกคนทึกเต็มมองเลย เต็มตาเลยทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ฟอง นี่เด้เครื่องกลางอ่ะทึกจากตัว
มา
นี่
ตัวนี้สองตัวแล้ว
จับจับดูอ่ะ จับนี่ดูเดี๋ยวจับทางอีกยกขึ้นเลย เห็นบ่ทุกคน
สองสี่หก เจ็ดแปดแปดตัว
แปดตัวโอ้ตัวใหญ่เบิดทุกคน ทึกเทือเดียวนี่เป็นโลคนทุกคนเนาะอ่ะมาทุกคนมานี่แกะ แกะใส่คู่เราเดียว คู่อยู่เจ้าวะอยู่เนื้อคนทุกคนเนาะเดี๋ยวบนึกจะเอา คู่เนาะบ่ฟอง แกะทาเนาะ โอเค ทุกคน ได้คนไล่เลยเด้อ นี่อันนี้มันใส่น้ำเลยทุกคนเนาะ เห็นบ่ ใส่น้ำเด้ มันก็เลยหนักแล้วก็มันก็เลย อ่าเต็มคู่แล้วทุกคนเนาะนี่
นึกไปตกคน
อ่า
ก็แกคนยากเลย
โอเคเดี๋ยวผมนึกจะ ช่วยแกะปลากับบักฟองกันเนาะ อุบลนี้โคตรถึกลายทุกคน เบิ่งไหม บักฟองยกโซเบิ่ง จักตัวฟอง ห้าตัวว้าวคือว่าถึกลายวะ
มาใช่ปะ
ใส่บอลบนได้กับม่านเนาะทุกคนเบิ่งไหมเต็มคู่แล้ว
เรานึกคือม่านใช่ปะมัน
อืม สุดยอดเลย อืม โอเค มา ใส่คู่ เต็มคู่แล้วเด้ ป้าเลยได้สามโลแล้วทุกคน <laughs> เห็นบ่เห็นบ่เงาทุกคนเนาะ ฮอตนี่ตัวเด้เห็นบ่ ฮอตนี่ก็โคตรใหญ่เลยเพราะว่าคู่เฮาก็ ใหญ่พอสมควรเลยทุกคน เห็นบ่ <coughs> ใช่เลยอ่าแดดฮ้อนอ้อว่าฟองไปใส่หมวกเนาะแต่ว่าบ่นึกมีหมวกเลย เห็นบ่ทุกคน ยันแดดทุกคนเนาะบ่นึกกันดำ เห็นบ่ใส่หมวกแห่งดำ <laughs> บ่ฟองข้าวแล้วบ่ต้องใส่บ่ต้องใส่หมวก <laughs> บ่ทายันแดด ความข้าวมาลองเจอกับแดดเบิ่งดูว่าสิเป็นจังไดเนาะ
มาดำมันได้
คน <laughs> จะดำถ้าทานดำ
ถ้าทานดำคือทาน ขอให้ทานอย่าเสียใจ ไผว่าดำก็ว่าไป แต่หัวใจเฮาสะอาด
ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงนี่แหละเนาะฟอง
มันเป็นเอาหรือ
อืมเป็นเอากระทิม
ใบนี้เองถึงมามาซ้อมซื้อมือ
เอาไปแล้ว อ่าฟองใส่ไหมเอาฝากไปนี่ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าอันนี้มันพอตัดน้อยๆซื่อทุกคนเนาะมองเขายังยาวอยู่
ผมถ่ายให้กับว่า
<laughs> เบิ่งกล้องก่อนเนาะเฮามาเฮ็ดหยังวะมื้อนี้นะ
<laughs> มามาสอกเลาะหลักเป็ด
<laughs> มาฟ้องว่ามามาเลาะลักเป็ดทุกคน
มาหาปลา
มาหาปลาทุกคนเนาะยก <laughs> ลักเป็ดเขาตายเจ้าของเขามาเบิ่งตลอด <laughs> เห็นอยู่เป็ดอยู่จักว่าเป็ดจักว่าห่านทุกคนเนาะเขามาปล่อยไว้พุ่นแต่ว่าบ่ที่เขาไปเอาปลาเมื่อกี้นี่แม่นเขาบ่ปล่อยคันเขาปล่อยปล่อยห่านปล่อยเป็ดแท้ปลาเฮาบ่เหลือแล้วเนาะแม่นบ่ฟอง
อืม
<laughs> ผลงานเฮามื้อนี้เบิ่งดูฟองโคตรมากเลยทุกคนมาเบิ่งนำกัน
ลาย
<laughs> บ่มีบนทอกเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะมันแบบมันอยู่ในคุนะมันแบบมันอันนั้นนะทุกคนเบิ่งยกขึ้นดูฟองตอนนี้อดเอาซื่อๆทุกคนเนาะมาปิดคลิปเนาะมาปิดคลิปอยู่นี่ก่อนเนาะมาปิดคลิปอยู่นี่ก่อนเพราะว่ามันพอดีแดดทุกคนเนาะอยู่บดแต่แต่ว่าบดมันบ่ <laughs> บ่บังแดดบดคือบ่อำนวยความสะดวกแบบคือบ่บ่บังกันตาเว้นตะวันให้ก่อนเนาะ <laughs> อดทนก่อนเนาะสองสามนาทีดอกไปเดียวนึงเนาะเอาไปเฮ็ดให้อยู่บ้านเฮ็ดนาคือตักแดดมืดมือยังแข็งแรงอยู่เนาะนี่ทุกคนนี่อ่าคนมาเลยทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นตัวน้อยสุดอันนี้นะตัวใหญ่มันก็มีอยู่ทางกองเลยทุกคนเนี่ยเห็นบ่เต็มคู่แล้วทุกคนเห็นบ่มีเงาอยู่ดีนะน่าจะบ่เห็นในกล้องหรอกทุกคนเนาะมันมีทางปลาปลาย่างก็เมื่อกี้นะปลาในมันบ่นี่นะปลาที่มีก้างลายๆนะทุกคนเนาะมันขั้นต้นขั้นเฮาเฮามาการเฮามาไต่เอาอ่าฟองเนาะคันเฮามาไต่มาการเอาตอนกลางคืนเนี่ยเฮาจะได้ปลาคอใหญ่แม่นบ่ฟอง
Okay.
แม่น
เคยมาการมาไต่อยู่ของเมืองนี่ทุกคนเนาะของเมืองเวียดนามทุกคนตอนนี้บ่นึกอยู่เวียดนามเลยเนาะบ่นึกกับบ่ฟองอยู่เวียดนามบ่แม่นอยู่ลาวอยู่บ่อนอื่นทุกคนเนาะ <laughs> เนาะ มาเลาะใส่มองเนาะอยู่ของเมืองเวียดนามนะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะตอนนี้ก็ อากาศโคตรฮ้อนเลยทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวนึกกับบ่าวฟองจะ อ่าลาทุกคนไปก่อนนะเนาะโอเคใครที่มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวนึกด้วยเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนสบายดีสบายกล้องได้ฟอง